วันนี้นะคะเรามีตัวท็อปอีกตัวหนึ่งที่อยากมาแนะนำให้กับคุณลูกค้าได้ชมค่ะ คันนี้นะคะเป็น Toyota commuter ปี สองพันสิบเก้า เกียร์ธรรมดาสีขาวเครื่อง สามพัน คันนี้ไม่แค่หลักพันเองนะคะ คุณลูกค้า เอ่อเป็นตัวท็อปอีกตัวหนึ่งที่อยากนำเสนอในวันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวพาชมด้านนอกกันก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ สเกิร์ตรอบคัน สเกิร์ตแบบมีลิ้นดำ คันนี้เป็นป้ายฟ้าตั้งแต่แรกค่ะ รถสวยมาก นี่ค่ะภายนอกนะคะ ห้องเครื่องด้านหน้า ใหม่มากค่ะ นะคะ รอยมาร์ก รอยซีลยาง ชัดเจน ครบทุกจุดค่ะ ใหม่มากค่ะ สภาพป้ายแดงเลยนะคะ รถเดิมๆเลยค่ะ แต่ง วี ไอ พี เต็ม นี่ค่ะ ชุดแต่งเป็นครอบกระจกมีไฟ มือจับค่ะ ผ้าม่าน ชายคลุยอย่างหนา แผงประตูหุ้มหนังทั้งสองด้านแบบมีไฟ แม็กขอบ สิบเจ็ด ค่ะ แม็ก ที อาร์ ดี นะคะ แม็กแต่งสวยงามมาก ยางใหม่ค่ะ นี่นะคะ ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นแผงควบคุมระบบไฟ การทำงานทั้งหมดของตัวรถค่ะ มีปุ่มปรับระดับไฟ ปุ่มควบคุมอุณหภูมิแอร์ แล้วก็ปุ่มทีวี จอสไลด์ มีกล้องหน้ากล้องหลังให้เรียบร้อยค่ะ คันนี้เป็นโทนสีไวน์แดงตัดกับโอโรสนะคะ มีที่เท้าแขน แบบมีไฟ สามารถเก็บของได้นะคะ กล่องนี้เก็บของได้ค่ะ นี่ค่ะ คอนโซลเกียร์นะคะ คอนโซลปรีเราเอ่อปรีอยู่ตรงนี้ มีทั้งปรีคาราโอเกะร้องเพลงได้นะคะ มีไมค์ให้เรียบร้อยค่ะ เครื่องเล่นนะคะ ขนาด สิบ นิ้ว รองรับระบบ Android เชื่อมต่อบลูทูธ Wi-Fi ได้ ครบมากๆเลยค่ะ คันนี้นะคะ ใช้ไปนะคะ แบบว่าเอ่อลงเครื่องเสียงชุดพิเศษให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพาชมรายละเอียดอีกทีค่ะ เดี๋ยวพาชมห้องเครื่องค่ะ นะคะซุ้มล้อไม่มีรอยเลยค่ะ แผ่นพาเลทใหม่มาก ตอนนี้สตาร์ทเครื่องยนต์อยู่ค่ะ คุณลูกค้าฟังเสียงเครื่องยนต์ได้เลย เครื่องดีมาก เครื่องสวยมากค่ะ อ่าด้านหลังนะคะ ลงเป็นบันไดมีไฟ ประตูดูดค่ะ ปูพื้นใหม่ทั้งคัน คอนโซลอะคริลิกแบบใสครอบ power อยู่ด้านใน คอนโซลนี่แข็งแรงแข็งแรงมากนะคะ นั่งได้ค่ะ มีที่วางของวางแก้วน้ำขวดน้ำ ภายในหุ้มหนังรอบคัน เรามีจุด ยู เอส บี นะคะ ให้รอบคันเลยค่ะ ห้าจุด ประมาณรอบคันค่ะ คันนี้นะคะ ลงเป็นเบาะ วี ไอ พี สามแถวเก้าที่นั่งเบาะไซส์ใหญ่นั่งสบาย เป็นเบาะปั้นทรงมิกกี้เมาส์ เป็นโทนสีไวน์แดงตัดกับโอโรส หลังคาเป็นลายใหม่ของทาง เอ็น พี เลยค่ะ เป็นลายอ่างเดียวนะคะ แบบเรียบหรูค่ะ ระบบไฟก็จะไม่เยอะเกินไปนะคะ คุณลูกค้าที่ชอบอแบบเรียบๆหรูๆแบบนี้นะคะ แนะนำคันนี้เลย ปีใหม่มาก ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ระบบไฟเราก็จะมีเซ็นเซอร์ให้สำหรับปรับได้นะคะ เปลี่ยนสีได้ ทีวีจอสไลด์ไฟฟ้า ยี่สิบสี่ นิ้ว ลำโพงกลาง ลำโพงแหลมนะคะ อย่างที่บอกค่ะ คันนี้เราเน้นระบบเครื่องเสียงนะคะ ลง ลำโพงกลางนะคะ มีทั้งหมดแปด แปดดอกนะคะ สี่คู่ แล้วก็ลำโพงแหลมนะคะ อีกสี่คู่เลยค่ะ ระบบเครื่องเสียงเนี่ยดังมากนะคะ สเกิร์ตรอบคันค่ะ เป็นสเกิร์ตของ A Style เนี่ยนะคะ มีลิ้นดำทั้งด้านหน้าและด้านหลังค่ะ เนี่ยค่ะ มีกล้องหลัง ตู้ซับอะคริลิกดอกสิบนิ้วนี่ค่ะลำโพงนะคะ ที่เรามีเพิ่มให้ทางด้านหลังนี้ทำให้เสียงดังฟังชัดมากขึ้นนะคะ เสียงเพราะมากนะคะ นี่ค่ะ ระบบไฟจากด้านหลังแอร์ไมโครบัสใหม่ทั้งคัน ซาวหลังค่ะ พร้อมใช้มากๆนะคะ โดยเฉพาะระบบเครื่องเสียงเนี้ยถูกใจวัยรุ่นมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ ข้อมูลตามที่ลงไว้เลยนะคะ หรือจะดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ คลิกที่มุมขวาด้านล่างนะคะ จะมีรายละเอียดบอกค่ะว่าผ่อนเท่าไหร่ดาวเท่าไหร่นะคะ รถบางๆเลยค่ะ ไม่ไม่ได้ทำสีเลยนะคะ ไมล์ก็น้อยค่ะ รถรถสวยมาก ไมล์หลักพันเท่านั้นเองอ่าเดี๋ยวดูการใช้งานนี่ค่ะ ไมล์นะคะ หกพัน กว่ากิโลเองนะคะ ถือว่าสดมาก สภาพนางฟ้าจริงๆค่ะคันนี้ ใครที่ได้ครอบครองนะ ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ ราคานี้นะคะ พร้อมชุดแต่งนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ รถก็สวย ภายในก็เด่นนะคะ เครื่องเสียงก็แน่นๆกันเลยค่ะ สนใจนะคะ ทักทายกันมาได้ค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ